ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารแรกของช่วงที่สองของนี้ครับกับประจำวันที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีกันหน่อยครับล่าสุดเลยครับโค้ชอิสระศรีเทโรครับกุนซือของทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าเจ้าแบงค์ศุภณัฐเหมือนตานานครับอยากที่จะเข้ามาช่วยทีมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียด้วยกันเลยครับโดยหลังจากที่รู้กันดีครับว่าทางฝั่งของทางด้านช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นครับจะไปเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของทางด้าน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายครับที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนครับจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีตั๋วคัดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเดิมพันเลยครับและโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีรอบแบ่งกลุ่มนั้นครับอยู่ในสาย สี่ ครับรวมกับทีมชาติซาอุอาระเบียทีมชาติอิรักและทีมชาติทาจิกิสถานครับโดยรอบแบ่งกลุ่มนั้นครับสาย สี่ ก็จะเข้าแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับเพื่อที่จะหาทีมอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปโดยโควต้าลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นครับจะให้สิทธิ์อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามครับจากชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ส่วนอันดับที่สี่นั้นครับต้องไปเพลย์ออฟผู้ชนะกับทีมชาติจากทวีปแอฟริกาเป็นโควต้าสุดท้ายเลยครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับทางด้านทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นครับอาจจะต้องเจอกับปัญหาเดิมๆครับคือการแข่งขันจะตรงกับทางด้านไทยลีกในช่วงปลายซีซั่นอีกทางครับไทยลีกนั้นครับก็ไม่ได้จัดโปรแกรมลีกทางให้ครับบวกกับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือทางด้าน เอ เอฟ ซี ก็ไม่ได้กำหนดให้เป็นฟีฟ่าเดย์รอบพิเศษเหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ครับทำให้สโมสรต้นสังกัดที่มีสิทธิ์จะไม่ปลดตัวตัวนักเตะรวมถึงในเคสของทางด้านเจ้าแบงค์จากโอเอสโรเวนทีมในลีกของทางด้านเบลเยียมครับที่เจ้าตัวนั้นครับกำลังที่จะพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรในตำแหน่งตัวจริงแต่เจ้าตัวนั้นครับบอกกับทางด้านโค้ชอิสระเองเลยครับว่าอยากจะกลับมาช่วยทีมเพราะรายการนี้ครับหากได้ไปลุยโอลิมปิกครับก็เปรียบเสมือนฟุตบอลโลกยู ยี่สิบสาม ปีแต่ทั้งนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับสโมสรต้นสังกัดในการตัดสินใจว่าจะปล่อยตัวหรือไม่เลยครับและส่วนสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นั้นครับก็ได้รับคำเชิญจากทีมชาติซาอุอาระเบีย ยู ยี่สิบสาม ปีครับให้ไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษครับในเดือนมีนาคมนี้ครับแต่ก็ต้องรอการตัดสินใจจากผู้บริหารสมาคมชุดใหม่ครับที่กำลังจะมีการโหวตเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้สักก่อนเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ศิษย์เก่าของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านยะโฮร์ ดารุล ต๊ะซิมกระชากตัวจากบุรีรัมย์ไปอีกแล้วครับได้จัดการเปิดตัวทางด้านนิโคล การโดโซเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับหลังเจ้าตัวนั้นครับไม่สามารถแจ้งเกิดกับบุรีรัมย์ได้เลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านนิโคล การโดโซนั้นกับเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านยะโฮร์ ดารุล ต๊ะซิมอย่างเป็นทางการเป็นเชียบเลยครับในการลุยลีกของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านนิโคล การโดโซนั้นครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับจนโดนปล่อยตัวออกจากทีมไปเลยครับและโดยล่าสุดเลยครับปีกลูกครึ่งบราซิลอิตาลีนั้นครับได้เปิดตัวกับทีมแชมป์ของทางด้านแดนเสื้อเหลืองครับอย่างทางด้านยะโฮอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยเลยเช่นกันเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านนิโคล การโดโซนั้นครับเคยค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านเอมโปลีนาโปลีเรจิน่าริโวโนนอตติงแฮมฟอเรสต์และกับสโมสรล่าสุดก็คือสโมสรอย่างทางด้านฮาโปเอลไซนินมาก่อนหน้านี้แหละครับประเด็นข่าวสารที่สามครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านอิชิกันหน่อยครับล่าสุดเจ้าตัวนั้นครับได้ออกมาอ้อนวอนฝากถึงทุกสโมสรเลยครับให้ส่งนักเตะช่วยช้างศึกคัดบอลโลกหากมีชื่อในลิสต์รายชื่อเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเอ็ดโค้ชชาวญี่ปุ่นครับย้อนกลับไปกันหน่อยครับได้นำทัพช้างศึกเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นเทียบเลยครับหลังทำผลงานยอดเยี่ยมในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม จากการไม่เสียประตูครับและก็ไม่แพ้ใครในรอบเป็นกลุ่มก่อนที่จะพ่ายอุซเบกิสถานไปสองประตูต่อหนึ่งครับได้ตกรอบสุกทีมแต่เต็มไปด้วยเสียงชื่นชมในการเล่นของทีมเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังถึงประเทศไทยนั้นครับทางด้านอิชิครับก็ได้ออกมากล่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนเลยครับว่าผมต้องขอเครดิตให้กับนักกีฬาทุกคนถึงแม้ครับไม่มีเวลาในการเตรียมความพร้อมครับเตรียมตัวน้อยครับแต่ทุกคนมีความมุ่งมั่นทำให้ทำงานครับได้ดีตามที่เราคาดหวังของขวัญวันเกิดครับที่อยากจะได้จากนักเตะครับซึ่งไม่ใช่ได้วันนี้ครับก่อนหน้านี้ได้รับมาแล้วครับนั่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมทำให้ผลงานออกมาดีนี่เป็นของขวัญวันเกิดครับและก็ดีใจครับที่มีแฟนบอลหลายท่านส่งข้อความส่งสุขสันต์วันเกิดมาให้เลยครับอย่างไรก็ตามครับได้มีการวิเคราะห์เกมกับเกาหลีใต้ไว้ได้บางส่วนครับแต่กับเกาหลีใต้ยังอยู่ในรอบต่อไปในศึกของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ก็จะดูฟอร์มไปต่อครับคิดว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศขอขอบคุณแฟนบอลเลยครับเชียร์พวกเรากันด้วยนะครับฝากขอขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ประธานสโมสรครับที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมรายการนี้ครับหลังจากนี้ครับอยากจะขอความร่วมมือครับให้ส่งนักกีฬาที่คัดตัวเลือกมาครับเข้าร่วมทีมขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับทุกคนที่คอย support ทีมชาติไทยเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยนั้นครับจะทำการศึกบอล สองพันยี่สิบหก ในโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบที่สองครับในนัดที่สามที่จะต้องบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านแนวรุกของทัพแข้งเทพอย่างทางด้านเจ้าวานเดอร์ลุยกันหน่อยครับล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยครับว่าตอนนี้ครับเจ้าตัวเองครับหายจากการบาดเจ็บและพร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกได้เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านวานเดอร์ลุยนั้นครับกองกลางตัวเก่งของทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยครับหลังหายจากการบาดเจ็บและก็ได้กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งเลยครับ โดยเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้าสิบนั้นครับได้ออกมาเปิดใจครับว่ามีความสุขมากที่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งและตอนนี้ครับก็รู้สึกดีและหวังว่าจะได้กลับลงสนามช่วยทีมเร็วๆนี้นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีมครับเกือบที่จะแปดเดือนเลยครับที่ผมไม่ได้ลงเล่นซึ่งเป็นเรื่องที่ยากครับแต่ครอบครัวผมครับยังอยู่เคียงข้างมีเพื่อนอยู่เคียงข้างไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับแต่ตอนนี้ครับผมมีความสุขมากเพราะเกือบแปดเดือนที่ผ่านมาครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะลงสนามได้แล้วครับผมต้องการครับช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับตอนนี้ครับเราอยู่อันดับที่หนึ่งของไทยลีกและผมคิดเลยครับว่าเราสามารถเป็นแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ครับรวมถึงครับช่วยทีมในศึกของทางด้าน เอฟ ซี อีกด้วยเพราะคู่ต่อสู้ของเรานั้นครับยากมากๆแต่ต้องด้วยกำลังใจจากแฟนบอลครับเราจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของแบงคอกนั้นครับก็จะต้องออกไปเยือนเมืองทองนั่นเลยครับในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับในวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับที่สนามธนดมสเตเดียมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ